อีสนใจมาเป็นอสูรไหมเขียวจูโร่ข้าไม่สนจะเป็นอสูรแล้วเจ้าสนใจอะไร สนใจเป็นของเจ้าไงล่ะข้าทำอาหารเป็นนะ
เด็กดีเด็กดี
สนใจเป็นอสูรไหมสิบปีแล้วยังขายใครไม่ได้เลยอ่ะช่วยทีเถอะลองเป็นก่อนมันดีจริงๆนะไม่ต้องเป็นข้างขึ้นก็ได้อ่ะ
ไม่ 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 มาเป็นอสูรกับเราสิ ไม่
นะขอร้องละ
ไม่
นี่ไดมอนด์ทำไมมาดื่มกับพี่ตลอดเลยล่ะถามได้ถ้าพี่เมาใครจะดูแลล่ะและถ้าเกิดโดนสาวฉุดขึ้นมาจะทำยังไงฮะ
ใจเย็นก่อนนะ
จริงๆเลยนะเวลาห้าทุ่ม
สี่แก้วเองไม่ใช่เหรอไม่ไหวก็ไปรอน้องพี่ก็ได้นะ
อืม เออ ก็ดีครับ
ไหวไหมเนี่ย
รบกวนด้วยนะครับนี่เธอน่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนนะ
เด็กใหม่เหรอ
น่าสนุกดีนะเฮ้ยน้องคนนี้ใช่ปะที่ให้มาขอเบอร์อะ
หืม
เอองั้นขอโทษนะ
แต่ผมไม่ให้
ฮะ
ถ้าพี่ขอผมให้นะ พี่ไม่ขอ ผมขอพี่นะ ผมว่าชอบพี่มากเลย พี่หล่อมากเลยล่ะ
ไอเด็กนี่มันร้าย
แงะ
เด็กผู้ชายนั่นแต่งหน้าทำผมในโรงเรียนเหรอ
ใช่นะครับอาจารย์คนนั้นเลยครับอาจารย์
เฮ้ยมันผิดนะนักเรียนแต่งหน้าทำผมอย่างนั้นเนอะไว้ยาวอีกนิดเถอะเชื่อครู
น้องน่ารักมากครับ
อะไรวะเนี่ย
เป็นไงอามิน
หยุดนะเอเรน
อืมแรงสิเอเรน
เออหยุดทำเบาๆ
นี่หรือ พลังราชาไททัน
นายพูดเองนะ
ขอคุณภาพจากเพจมหาลัย y ด้วยนะครับ หวังว่าจะยังไม่ลืมกันนะครับ หลังจากที่หายไปนานเลยนะครับผม ก็มาพูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์ description นี้เลยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย